ดีใจนะเนี่ยมานี่นะฮะ โอ้ยตายตายตาย ขอโทษนะครับขอโทษนะครับทางนี้หลบทางนิดนึงนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนแรกรู้สึกตัวเองมองมอง พอมีอะไรมาคล้องคอรู้สึกมีราศีนะฮะ ก็ที่บ้านก็แบบไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ก็เอาแบงค์พันมาเย็บเป็นเสื้อใส่เล่น ถอดเก็บก่อนเดี๋ยวหายนะ ฝากหน่อยนะครับนะฮะ ดีใจนะวันนี้ที่มาเจอทุกคนนะครับแล้วทุกคนมีความสุขนะครับสนุกสนานกันแล้วก็ที่สำคัญดีใจที่ทุกคนนะครับร้องเพลงตามได้นะครับเป็นอะไรที่มีความสุขมากนะครับนี่ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยแบบจริงๆแล้วเนี่ยแบบ ปิดรับแล้วนะอีเวนต์ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเรียนหนักมากเลยนะฮะเรียนหนักนะฮะ พวกเราเรียนหนักไหม ทำไมถึงเรียนหนักนะเขาให้แบกกระสอบทรายเหรอ แบกหัวใจพี่ลิ้น ดูพี่พูดบ่อยๆก็ติดนิสัยพี่ตามไปนะฮะ เสี่ยวเหมือนกันนะฮะก็ตั้งใจเรียนนะพวกเรานะครับก็ แบบว่าใครที่แบบว่าโตขึ้นอยากเป็นหมออยากเป็นคุณครูอยากเป็นพยาบาลอะไรอย่างนี้นะครับก็ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้นะครับ อยากเป็นแฟนลีดนะครับ อันนั้น ฮะ อะไร ฮะอยากรู้เรื่องด้วย จบ สาระนิดนึงนะฮะสาระนิดนึง ตั้งใจเรียนนะครับแต่ตอนนี้พวกเรายังเด็กอยู่นะครับเรายังมีทางเลือกมีเวลาคิดเวลาฝันนะครับเราอายุเท่าไหร่กัน10 กว่าๆใช่ไหม เป็นเด็กหญิงหรือเป็นนางสาว นะ อ๋อเด็กหญิงนะเด็ก ข้างโซนหน้าหญิงพี่เชื่อว่าเป็นเด็กหญิงนะฮะแต่โซนหลังตอบเด็กหญิงกันแต่พี่ไม่เชื่อนะฮะ ไม่น่าใช่นะครับ ฮะ เป็นผู้ใหญ่ยิงได้แล้วข้างหลังนะ นะก็ตั้งใจเรียนตอนนี้ก็คืออะไรที่คุณครูสอนนะครับจดจำนะครับแล้วก็ฝึกขยันทำการบ้านนะครับแล้วก็เวลาสมมติว่าใครอยู่ประถมอย่างเงี้ยอยากเข้าโรงเรียนมัธยมที่ไหนก็จะได้สอบติดนะครับจะได้ไม่ต้อง แบบเสียเงินพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามัธยมได้ปุ๊บนะครับอยากเข้ามหาวิทยาลัยอะไรนะครับอยากเรียนคณะอะไรนะครับ อยากไปม.ขอนแก่นอยากเป็นหมอม.ขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตั้งความฝันไว้แต่ตอนนี้เลยตั้งความฝันไว้ตรงนู้นนะครับเสร็จปุ๊บตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนทุกวันนะครับแล้วยังไงก็ไปถึงความฝันได้แน่นอนถ้าเกิดพวกเราตั้งใจนะจ๊ะนะฮะหวังว่าจะได้เห็นหนึ่งในทุกคนในที่นี้เป็นรุ่นน้องคุณหมอของพี่ลิศนะ โอเคไหม โอเคนะตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนนะอ่ะ เวลาเรียนก็ส่วนเวลาเรียนนะครับตอนนี้ไม่ใช่เวลาเรียนเวลานี้ก็คือเวลาสนุกนะฮะ ข้างหน้าเปลี่ยนกันไหมโยกได้หรือเปล่าข้างหน้า เต้นได้หรือเปล่า ข้างหลังเต้นได้หรือเปล่าครับข้างหลังนี่คือ ยังไม่อิ่มหรือว่าด้วยวัยวุฒิแล้วลุกไม่ขึ้นฮะ ฮะ อาจารย์เหรอข้างหลัง อาจารย์เหรอข้างหลังอู้อาจารย์กราบขอโทษครับผู้ปกครองทั้งหลายขอโทษครับโอ้ sorry teacher นะครับ น้องเวลากินเตรียมเพื่อนด้วย เตรียมกับเพื่อนนิดนึง ผู้ใหญ่ทุกคนจะรู้ดีว่าเด็กๆจะเสียงแหลมมากนะฮะ ตรงนี้ที่โดนเหมือน ไม้แทงอยู่ข้างหน้า เสียงแหลมมากจริงแต่ละคนนะ นั่นมันไม่ใช่คำชมนะฮะ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะสนุกแล้วนะครับก็ไปสนุกกับเพลงนี้กันณบัดนาวครับ ร้องได้เต้นได้นะเพลงนี้ เอาโยกหน่อย เอาละบัดนี้ หัวใจของฉันใจ เลือกเสียงเรา ก็เปิด โว้ จะมีลาไปไหน ปล่อยไป ดีได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมชมกันบ่ให้เธอดู จะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แต่แสดงแค่ว้าวหน้าบัดนาวได้โดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร ที่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงเธอไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอา ไหม ถ้าเราเป็นแบบนั้น ทั้งหัวและหลังระวัง เรียกเธอเข้ามาจะเกิดตั้งใจ สวยเกิน เธอจะมาไกลไหม จะขอแกงหัวใจสักทีสวยเกินก็ได้สวยเกินก็ได้ละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมชมมันบอกให้เธอตัว จะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แต่แดงแก่ว้าวหน้าบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร ที่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงเธอไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม โอ้บัตรนั้นบัตรนั้นไอ้ไฟนั้นเนื้อคู่อาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังมันโดนไปทุกอนูเอชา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 จะชาไม่ได้แล้ว นี่รู้หรือเปล่าว่า พี่ร้องไปไม่ได้ยินคีย์อะไรเลย ดีแล้วดีแล้วทุกคน enjoy สนุกนะฮะ โยกโยกสู้กลุ่มนั้นได้หรือเปล่าโยกสู้กลุ่มนั้นได้หรือเปล่า อ่ะ ใครอยากโยกโยกใครอยากเต้นเต้น จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมชนมันว่าให้เธอตัว จะใช้อยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แต่แสดงแค่ว้าวหน้าบัดน นั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใจ มีปุ่มกดไลค์ไหมถ้ามีก็ดีแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงเธอไม่ยอมรับเพื่อนจะกลับบ้านให้เพื่อน อารมณ์ใจ